เราจะมาแนะนำโรงแรมและรีสอร์ทเพื่อสุขภาพค่ะ ที่แรกคือ Time Wellness Destination จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มีจุดเริ่มต้นจากการที่ผู้นำของแบรนด์น้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติ และเครื่องสำอางธรรมชาติของไทย ที่วางจำหน่ายทั้งในไทยและต่างประเทศ ก่อนจะผันตัวมาเป็น Wellness Destination สถานที่พักผ่อนแบบครบวงจร ที่มีทั้งห้องพัก ห้องสปา รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ให้ทำอีกมากมาย อีกทั้งยังมีผักและผลไม้ที่สดสะอาด ปราศจากสารเคมีทำให้เรามั่นใจได้ว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปดีต่อสุขภาพแล้วก็ร่างกายของเราค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ คือชีวาสม International Health Resort จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เป็นรีสอร์ทที่ติดกับทะเล มีบริการทั้งในเรื่องของห้องพัก และบริการด้านสุขภาพแบบครบวงจร การตกแต่งของแบบตัวอาคารจะเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยและตะวันตก ตกแต่งด้วยต้นไม้ใหญ่ให้ความรู้สึกสงบ สดชื่น และเข้าถึงธรรมชาติค่ะ จะมีบริการการนวดแผนไทย และการทำสปาให้กับลูกค้าที่เข้าพัก รวมไปถึงการมีผู้เชี่ยวชาญ คอยให้คำแนะนำด้านสุขภาพแก่ลูกค้าที่เข้าพักค่ะ ในด้านของอาหารและเครื่องดื่ม ทางรีสอร์ทจะเลือกใช้วัตถุดิบที่ดี มีคุณภาพ และมั่นใจได้ว่าอาหารแต่ละอย่างมีคุณค่าและโภชนาการที่เหมาะสมค่ะ และสถานที่ต่อไปนะคะ ได้แก่คามารายาเกาะสมุยค่ะ ที่นี่นะคะ ได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์แห่งคนรักสุขภาพบนเกาะสมุย โดยมีคอนเซปต์คือการคืนความอ่อนเยาว์และความงามให้กับชีวิต ด้วยอาหารเพื่อสุขภาพ และทรีทเมนต์บำบัดสำหรับร่างกายค่ะ มีทั้งการใช้ศาสตร์ของจีน การใช้สมุนไพร และห้องฟิตเนสคอยให้บริการ อาหารเพื่อสุขภาพที่สดสะอาดหน้าตาน่ารับประทาน โดยรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ จะไม่ให้ใช้โทรศัพท์ ถือว่าเป็นการ social detox แล้วก็ให้ดูความสวยงามและผ่อนคลายความเครียดไปกับธรรมชาติแทนค่ะ